แอป3มาแล้วนะจะอุ้ยลืมบอกมีแอปที่10ด้วย คลิปนี้ยาวนิดนึงนะ ดูกันสนุกสนุกไปเลย
มีอะไรว่ามา
คือเขามีอะไรจะบอก
อะไรอะ
คือบีมเขาเขินอะไรเหรอ
บีมก็เขินฉันอดิ คนหล่อแบบนี้เขา ก็เขินดิใบหน้าที่ทำปากกำลังจูบพร้อมกับหลับตาพริ้ม
แล้วนายทำหน้าจูบให้ใครอะออ
ฉันทำให้ บีมอุ๊บ
ทำไมนายต้องทำให้บีมนายไม่รักเราเหรอ
ใช่ฉันก็ไม่ได้รัก แกอยู่แล้วใบหน้าที่กรอกตาไปมา
ถ้าไม่รักก็เลิกกันไปเลย
เออได้
ตัดภาพมาที่กลุ่ม
นี่เจนไปคุยอะไรกันมารอค่ะ
อ๋อเข้าไปคุยเรื่องไร้สาระมา
ไร้สาระจริงหรอค่ะ
จริงครับ
นี่พวกไม่เห็นฉันจริงดิ พูดแบบนี้คงจะเป็นแฟนกันจริง หมายความว่าไง ก็ถ้าเป็นแฟนจริงก็จูบกันเลย เดี๋ยวฉันจะย้ายไปอยู่ที่เจนเอง เออดีเลยอ๋อ
แม้มันจะเจ็บคอยไปทนเอาตอนท้ายให้